สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้แม่บ้านจะมากอบกู้จักรวาลกันนะคะ กับเกม helldivers สอง นั่นเองก็เอก็ต้องขอขอบคุณพี่หวาด้วยนะคะ หรือว่าคุณพี่ วี Love เนาะที่ได้สปอนเซอร์เกมนี้ให้เรานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาไปวิ่งเล่นกันก็ไม่ได้วิ่งเล่นหรอกนะ <laughs> เราไปกอบกู้จักรวาลกันเถอะ ไปเลย let's go เพื่อประชาธิปไตย เอ๊ะความหวังของกตาชิปเลยเนาะ ลงไปแล้ว เสร็จแล้วก็ตายเลยเออไม่ใช่ <laughs> จบเกมไม่ว่า
โอ้
<laughs> ลงมาเร็วค่ะ
มาโดยสวัสดิภาพ
ตกลงแล้วว่า mission เราให้เราทำอะไรอ่ะ
ต้องปั๊ม ปั๊มน้ำมัน เอ พี ดี น้ำมัน ขวาบนพี่ขวาบน
นำไปเลยพลทหารคิด คนไหนคิดวะเนี่ย
ทางนั้นมีแสงอยู่ตรงนู้นเห็นป่ะปิ๊งปิ๊งอ่ะ ทางอีทอ่ะทางอีทอ่ะ
จริงทำไมมันมืดจัง โอ้ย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 
เป้าสติกเป้าสติก
พลทหารเก่งอย่าไปคนเดียว
มองอะไรไม่เห็นเลยไฟโฮ
ต้องเรียกก็หรอปืนกล โอ้ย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  อย่ายิงเพื่อน อย่ายิงเพื่อน
เกมแม่งโคตรดี
ใครนอนยิงกับพื้นไปแล้วเนี่ย อ๋อ ลุกยังไงวะเนี่ย อ๋อโอเค เราต้อง เราต้องปิดรูมันปะเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วย
มันมีรูปะ เคเค อุ้ย
เอออย่ายิงกันเอง
จะยิงมาเลยใครวิ่งตัดหน้า โอ้ยกระสุน
โอ้ยโทษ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 
โอ้ยโอ้ย กระสุนหมดแล้ว
อันนี้มันยิงไม่ได้เหรอไอ้ถังไอ้ถังเนี่ย
ไม่ได้
มันก็บินตัดหน้ากูเฉยเลย
นั่งไหนตรงกัน
ใครตายวะ
เก่ง
ใครตายวะ ใครไปทำอะไร
อะไรอ่ะเราต้องเรียกโอเคพี่ผมจะทำแล้ว
ทำอะไรเพื่อนนะ
พี่เก่งไหมชื่อขึ้นเลย
แป๊บนึงขอ resupply แป๊บ
โอ้โห
เอ้ยระวัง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 อย่าไปยืน
ระวังระวังหัว
ต้องใช้กระสุนอย่างประหยัดสินะ เอเคเค พร้อมค่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
มาแล้วเว้ย ใช่ไหม
อ๋อ มันย่อชื่อเราสินะ แล้วก็ตามเรียงด้วยจำนวนคนสินะ
ดีหนึ่งเรียกดีหนึ่งเรียกทีหนึ่งดีหนึ่งเรียกทีหนึ่ง
<laughs>
โหลโหลดีหนึ่งดีหนึ่งทางขวาทางขวา
L สองขวาขวาขวา
ขวา ทางเสาทางเสาทางเสาลากรถเสียงทางเสา
จัดการเลยตรงกันเนี่ย แต่พี่ทำไม
โอ๊ย
ยิงได้
Interact with the terminal
ดีสี่เรียกทีหนึ่งดีสี่เรียกทีหนึ่ง
I'm on the terminal.
Emerges victorious yet again.
ทำไมขึ้นไม่ได้อะ ขึ้น
เพชรไหนวะกดแท็บอ๋อกดแท็บใช่ป่ะ อ๋อเออไปดิ เราสายโดอยู่แล้ว
โอเคโอเค รูปเพชรเหรอ อ๋อ
หน้าด้วย
มันขึ้นเตือนอะไรเราอ่ะ
มีกระสุนเต็มเลย
Sample.
ไฟโอ้
อ้าหมดแล้วเหรอ
ครับ
ไอ้ปอกมันเริ่มจังแล้วป่ะ
ไอ้ทางออกยัง
เฮ้ยขวาขวาขวา ขวาขวา
แบบไอ้นิสัยที่แบบเขาเรียกอะไรนะ แบบกระสุนลดนิดหน่อย reload นี่ไม่ได้ใช้กับเกมนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ใช่
จะบอกว่าหาย
หายนะครับ ไปพี่ไปกลับไปเลยปะ
ไปหมดเลย
กลับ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  อยู่น้ำไม่ดีมั้ง
เลือดพี่เปื้อนด้วยเลือดแรงไปหมดแล้วเนี่ย สามมีมอน
sniper พอใช้ครับ
เอาเลย ดูจาก
ไม่อยาก
ดูจากไอ้ control เกมแล้วแบบ sniper ไม่น่าจะทันกินนะ
เป็นผมไม่อยากอยู่ใกล้ๆ
ขึ้นยังไงอะ
ปีไง
นะพี่นะไปนะ
ปีไงปีไง
ไปหาได้เลยครับ
มัน
สองนาทีสองนาที
เอาวะ
เดี๋ยว
ทำไม <laughs> เพลงมันช่าง
สองนาที
มาเลย
ที่ดูมุมเลยนะพี่ ข้างบนน่ะมันจะมีบอกว่าพี่หันหน้าไปเลขที่เท่าไหร่ เราบอกผมบอกไปเลยกัน
แต่ว่ามันมีชิดด้วยนะ
โอ้ยแมงขวาแมงขวา
มีมีร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพี่ร้อยหนึ่ง
โอเคโอเคเห็นแล้ว ไว้โฮ
เดี๋ยวดีมาความเร็วรอบไป
reload reload
ปาระเบิดไปแล้วใครลงไปข้างล่าง
ที่มันมีมันมีหัว
มาแล้วมันมาแล้ว
เฮฟวี่เวทเฮฟวี่เวท
ตัวใหญ่มาไอ้ตัวกลาง
ที่ตรงกลางสามร้อยสามร้อย
สองร้อยบาทพี่
ร้อยร้อย
ตุลานตุลาน
ๆหมดยังว่า
เฮ้ยเฮ้ย แอล สองระวังข้างหลัง
เคลียร์แล้ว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 
ต้องไปทำลายรูมันไหมเนี่ยเอ๊ะแต่มันจะมีรูเปล่า
จะมีพี่มันรู้
ขึ้นว่าอะไรนะ
กี่ปีครับ
อ๋อ แล้วมีหรือไม่มีได้ยินแต่เสียงปืน
มีมีมี แต่เราจะไปแล้วพี่สิบวิ
กระสุนหมดแล้ว
ไปไปไป การอยู่หัวเราเลยพี่ปะ
โอ้ยยานมาแล้ว
มันยาแตกหัว
ปรากฏว่าเราต้องวิ่งไปหายาอีกประมาณสองกิโล
<laughs> เลิกเลิกเล่นเนี่ยยานเออมันต้องมารับแบบนี้สิ
ใช่ไหมไอ้ที่แบบ Star Trooper มันก็ไปรับไกลเกิน
จริง
ไอ้ที่เหมือนเดิม
รอบนี้เราต้องมาวางแผนกันนะคะทุกคน
เวทที่เหมือนเดิมนะเราต้องรีบไปด่วนเลย
ไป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  เอา machine gun มายิงดีกว่าเดี๋ยวเรียกก่อน เออ
ไม่ได้เลย
เล่น audition ก่อน
โอ้โหคนคนวิ่งมาโดนไอ้นี่ โดน machine gun ที่ร่วงเลย ตาย
<laughs>
ผมเป็นเอ็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องช่วย
ยี่สองสี่สองสี่สองสี่เยอะมากสองสี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
เปิดไม่ได้แฮะ
โอ้ยเผลอยิงตัวประกันน่ะ
ที่ตัวประกันเสียเงินห้าสิบเลยด้วย
จริงเหรอ
สองสามร้อยสี่สี่สามได้สี่สี่ห้าสี่ห้า
ก็มันไปยืนอยู่ใกล้ๆหุ่นยนต์นะ
ไม่ได้
ได้สองคนได้สองคนช่วยได้สองคน อีกคนฉันยิงตายไปแล้ว
พี่สองพันแปดสองพันแปดสองพันแปดจริงไหม
ยิงได้เหรอวะ
ยิงได้
จริงไหม
ทำไมมันขึ้นขึ้นยานว่าแบบว่าเป็นโรคกันกระสุนอยู่อ่ะแบบเหมือนยิงยางมันไม่ได้อ่ะ
มันยากพี่ ตอนนั้นมันแตกเลยอ่ะมันเลยยากมันอ่ะ
แตกเออใช่พี่มันต้องยิงให้แตกยิง
พี่ร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบพี่มาร้อยแปดสิบก็ได้
เจ๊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 
เนี่ยยานมันเด้งกระสุนด้วย
อ่ะเดี๋ยวต้องรอยี่พี่รอไอ้
โอ้ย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 
รอระเบิด
ยิงยานตรงกลางมันน่ะเหรอ
พี่ยิงกันไปนะผมกำลังวิ่งวิ่งวิ่งไอ้นี่อยู่
โอเคแป๊บนึง reload reload reload
เฮ้ยพี่มันชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อุ้ย โอ้ยโอ้ย
ร้อยห้าเก้าร้อยห้าเก้าเยอะมากเยอะมาก
ตรงสองร้อยก็เพียบเลย ร้อยห้าเก้ากำลังไปช่วย
ร้อยห้าเก้าเกียร์ที่ร้อยห้าเก้าเกียร์ร้อยห้าเก้าเกียร์
หมดยังวะ ข้างหลัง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ว่าข้างหลัง
เอามาพี่สามร้อยสามร้อยสามร้อยเยอะมากสามร้อยเยอะมาก
โอเคไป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 
สามร้อยยานขนส่งมันมา
แบบ support support
support support ด้วย
ผมกำลังช่วยคนนี้ด้วยนะพี่กันไปนะ
โอเคโอเค
คุณผมปุ๊บ เอาพี่การเสริมมาสองร้อยการเสริมมาสองร้อย
ขอเก็บไอ้นี่ไว้เป็นสะพาย
ตายตายตายดี
โอ้ยโอ้ยขวาขวาขวา
โอ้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 
โอ้ย
reload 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 ไม่สำเร็จแป๊บนึง
อะไรอยู่พี่ผมกำลังช่วยคุณอยู่นะพี่รีบไปนะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอาไม่ดีแล้วไม่ดี
โอ้ย
เอาไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
มันมาดักหน้ายานเต็มเลยมันดักหน้ายานเต็มเลยขอกำลังเสริมด้วย
พี่มาบอกพี่มาบอกพี่มาบอกพี่มา
ขอเติมกระสุนก่อนแป๊บนึง
ไอ้หน้ายานที่คนวิ่งเข้าไปอ่ะ เรียกไม่ถูก
มันสมองพี่พี่สมองพี่พี่สมองพี่
โอเคกระสุนพี่เต็มแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กำลังไปช่วย
reload reload reload
สี่ร้อยสิบเจ็ดพี่ว่าสองร้อยสิบเจ็ดกำลังเสริมมา
reload reload
เอามามามา
ดูยังไงไอ้ละสองร้อยสิบเอ็ดอ่ะ
ดูข้างบนเห็นว่าตัวเลขอ่ะ
เข้ามาดิพี่
อ๋อ
นี่คือมันสี่คนสี่คนมันสี่คนช่วยหน่อย
เข้าใจแล้ว
ไฟโอ้โห
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วลบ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 
เดี๋ยวเอดูตรงสาม
โอ้ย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 
อ้าว <laughs> จะมัน
และ
พี่ผมช่วยช่วย
จะบอก
เอาดูนะ
มีใครกดยัง
กดชุบยังไงวะ
กด control อ่ะ
อันนี้ป่ะ
โดนลบกระตาลูกศรพี่
ไอ้ดูพี่ดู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  พี่พี่ว่าไอ้ยี่สิบยี่สิบ
เก็บยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอย่าหล่นซับใส่หัวกูนะตอนระหว่างลงเราเราเลือกได้นะเราเราขยับได้นะ
ไม่พี่ไม่ เอ๊ะ ได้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 ใช่ใช่ใช่ พี่ไปนะเอาไปพี่ต่อ
โอ้ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าสองร้อยสองร้อยเข้า
เยอะมากสองร้อยเยอะมาก
เออกูดาวหมดเลยครับกูดาวหมดเลย
โอ้ยระเบิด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 
reload reload
สามร้อยเข้าสามร้อย
สองร้อยกำลังจะเคลียร์สองร้อยก็เคลียร์สองร้อยเคลียร์
โอเคผมวิ่งมาช่วยคุณต่อนะพี่เกียร์ไปนะ
โอเค
สองร้อยมาอีกลำหนึ่งสองร้อยมาอีกลำหนึ่ง
สาม สามร้อยเคลียร์
สามร้อยเข้าไอ้สองร้อยสองร้อยเข้าอยู่ สองตี้เลย โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ
พี่เราพี่เราไป ผมช่วยคนผมวิ่งไปสองร้อยแรกผมวิ่งไปสองร้อยแรกนะพี่
มีใครจะ resupply ปะ
กูดาวก่อน
พี่กดรีบเลยครับพี่กดรีบเลย
reload reload
พี่กดรีบแล้วมันได้ทุกคนอยู่แล้ว พี่สองร้อยแล้วนะสองร้อยแล้วนะ
โอ้ย cooldown มัน cooldown อยู่
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
ไม่ไหวแล้วลงปืนใหญ่แล้ว
ไปชิดกันที่ไปชิดกันมาเก็บไปครับ ไปชิดกันไปชิดกันมาเก็บไป
ยี่สิบเอ็ดคนแล้ว
พี่สองร้อยใช่ไหมครับสองร้อยสองร้อยสองร้อยมาก
โอ้สองร้อยเยอะมากเยอะเยอะเยอะแบบเยอะมากเอา
เยอะมากเยอะมาก
เอ้ายิงตัวกัน
เป็นตัวกันนะพี่เป็นตัวกันนะพี่โอเคผมวางไปที่ต่อ
ยิงอยู่
ข้างหลังข้างหลัง อ่าเดิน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 
Reload reload reload
ไอ้เหี้ย
ที่เดินที่เดิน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 
เอาไปนะพี่
คนพี่
พี่หมดแล้วเดี๋ยวพี่กำลังเติมกระสุนอยู่ สามร้อยเข้าสามร้อยเข้า
พี่เก่งไม่จะหมดพี่เก่งพี่เก่งไม่เก่งไม่จะหมดพี่เก่งไม่จะหมด เฮ้ยผมกำลังเล่นพี่เก่งแต่ผมเล่นพี่เก่งให้
ใครตุยอ่ะ
พี่ตายพี่ตายพี่โดนไอ้นั่นฆ่า
เก่งผมเล่นพี่เก่งนะพี่
โอ้ยโอ้ยร้อยแปดสิบ
พี่กันเล่นนะ
สองร้อยเข้า
เข้า ผมเขาไปโทษที่สองร้อยผมขึ้นที่สองร้อย
โอเค
โอ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้สิเฮ้ย หมายถึงตัวประกันเนี่ย
ไอ้พี่กันแล้วพี่อีกอีกสองชุดอีกสองชุด
Reload reload
ตัวประกันตายหนึ่งแล้วแต่ว่าอีกห้าคนอีกห้าคนผมเล่นอยู่
โอ้ยโอ้ยสามร้อยสามร้อย
ร้อยมีระเบิดสองร้อยมีระเบิดถอยมาถอย
สามร้อยเต็มเลย กระสุนหมด
ตรงกลาง ตรงกลาง เอาจะขวางอีกเอา
นี่ เนี่ยมันชอบขวางอย่างเงี้ย สามร้อยเคลียร์
สวยแล้วพี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว พี่ออกออกออกเออออกยังไงวะ ออกเออออกครับออกเอาที่นักครับ
ออกยังไงก่อน
พี่ไปขวาล่างไปขวาล่างพี่ไปที่ร้านพี่ไปที่ร้านพี่ไปแล้ว ขวาล่างพี่ที่ร้านพี่
โอเคโอเค กำลังไป
ผมเล่นไว้อยู่มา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 
ทางหลังตามมาเต็มเลย
เรียกนะผมเรียกเลยนะผมเรียกเลยนะเรียกแล้วเรียกแล้ว
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
เลยเลยเลย
เอา reload แป๊บนึง
เอ็มเอ
สองนาทีพี่สองนาทีสองนาทีเรียกสะพานไม่ได้อีกนาทีครึ่งโอเค
กระสุนอยู่อย่าลืมเก็บนะ
เก็บมาแล้ว
Reload reload โอเค ทำไมรอบนี้ไม่มีหุ่นยนต์ตัวใหญ่วะ
เราอยู่นานเกินไปไงรอบที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
เอาที่คนละระดับกันอันนี้ง่ายกว่า
เอาเหรอ
เออ
นึกว่าเอาละ
เพราะว่าอยู่ทำไมมันมันง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
นั่นน่ะสิ